เรามาชมบรรยากาศ เกี่ยวข้าวตอพอนะครับ ยังไม่พักเลยครับครูเดียวดายนะครับ สุดยอดนะครับ ครูบอมแบมก็สู้ตาย
ตายครับตาย ตายแล้วครับ งานหนักไม่ใช่ค่าคน เหนื่อยดิ งานหนักไม่มีค่าคนแต่มันเหนื่อย
นำทีมโดย ท่านรองโชคชัยแล้วก็ คุณพ่อพงษ์นะครับอาจารย์สุวิพงษ์นะครับ เกี่ยวข้าวตอพอนะครับ งานนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ มาแล้วครับท่านรอง ดูฝีมือการเกี่ยวข้าวของท่านรองนะครับ
มาแล้ว
โอ้สุดยอดเลย
โอ้พี่น้องสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะเนี่ย
อันนี้น้องฝึกสอนน้องอะไรนะน้องมานิดบอก น้องมานิด อันนี้น้าประสิทธิ์นะครับน้องประสิทธิ์ น้องชาย บัตร สุดยอด กัน
เกี่ยวของเก่งเนอะ
มีที่คอนะครับที่สุดยอดรับ
นี่เอาเขาเนี่ย
อาจารย์สุทธิพงศ์ อันนี้อาจารย์ถนอมนะครับ เสียดายนะครับไม่ได้ตรวจเข้า โรงเรียน เอาเราจะมาลุ้นว่าใครจะเป็นมัดสุดท้ายนะครับ <laughs> กอสุดท้าย
ผู้ใดก่อนผู้ใดผู้นั้นชนะ
ใครสุดท้าย <laughs> เอายังเหลืออยู่ บางคนจะรอสุดท้ายอย่างเดียว <laughs> ให้ทดลอง
เกรงใจท่านรองด้วย
สนุกสนานนะครับ เกี่ยวข้าวตอพอนะครับ สนุกสนานมาก นะครับ เชิญนะครับ ใครยังไม่ มาเกี่ยวนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิต เป็นราชการครู นะครับใครจะเป็นคนสุดท้ายครับสงสัยจะเป็นพี่เกื้อมั้งครับ <laughs> แน่นอนครับได้แฟนสวยได้แฟนสวยครับ กองเชียร์เยอะครับกองเชียร์ <laughs> กองเชียร์เยอะมาก <laughs> เออสุดยอดครับโอ้ โอ้เหลืออีกอยู่ เอ้ FC ครับทีมงาน อันนี้ทีมงานกระหายน้ำนะครับต้องการน้ำ ครับต้องการดื่มน้ำนะครับทีมงาน เป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องเอาไปให้ทีมงาน <laughs> เพราะว่าผม เป็นตากล้องด้วยเป็น ตุ้มโฮมนะครับตพอ ตุ้มโฮม มะละกอก็ดก น้องซื้อหยังก่อนแม่น เออผู้กล้ามใหญ่ผู้กล้ามใหญ่ซื้อหยัง
ประชาชื่อแม้นที่ไหนครับที่นี่
กระดกแค่เป็นโรคกิน
น้ำนะครับน้ำนะครับน้ำมาแล้ว
ค่ะ
น้ำมาแล้วนะครับ น้ำมาแล้วนะครับ
ค่ะ โอ้นอกจากจะเป็นช่างภาพแล้วก็ยังเป็นบริการน้ำให้ด้วยนะคะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
น้ำนะครับ อ๋อนี่คือพักแล้วนะครับ โอ้ลูกพี่มาแล้วนะครับ
ปีบ่เลย
ไม่ได้เป่าปีให้อะไรฟังนะครับ <laughs> เป่าปีเล่น อ้าวลูกพี่ก็เกี่ยวเขาเป็นยังไงดิ <laughs> โอ้ ใช้ได้ คงจะเป็นอีกงานนี้นะครับส่วนที่เหลือก็คงให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น เกี่ยวนะครับ นี่น้องนิ่มนุ่มนิ่มนะครับ นอกจากจะเก่งเรื่องวัคซีนแล้วยังเก่งเรื่องเกี่ยวข้าว โอ้โห ดูนะครับ มืออาชีพมาเองนะครับ
เดี๋ยวไปให้แขกเจ้าของ
อ้าว
เอามาแม่ลูกพี่มือกล้อง
เอาใส่นิดนึงลองส่งมันแย่งเกี่ยวเข้าไปแล้ว
โอ้ยว่าจะซื้อหมูมาให้ซะเนี่ย
โอ้ คือตัวนี้กับท่านครับ
คือบนล่างคือบนล่าง ได้กำไร200 556 บาท
กินน้ำนะครับ พักผ่อน พักระยบท เดี๋ยวจะเจ็บเอว
เดี๋ยวแล้วมีคนจับไปวางให้อีก เล่นให้เอาแม่ด้วยแม่จะเอาท่าอัน
ครับไอ้ ท่านคุณแม่หมื่นนะครับได้ให้เกียรติมา เกี่ยวข้าวนะครับคุณท่านคุณแม่ ท่าน นายคุณนายท่านผอ.สารนะครับ ลูกชาวนาคลิปครับถ่ายคลิปครับ
มาช้าไป
ครับคุณแม่ครับถ่ายคลิปเป็นที่ระลึกครับ เกี่ยวเลยครับ
คุณแม่เกี่ยวเลยค่ะ
คุณแม่ก็เกี่ยวเป็น
ทำกรรมการสถานศึกษานะคะสาธิตการเกี่ยวข้าวพวกเราดู
ครับ
แม่
สาธิตเหรอคะ
ว่าแม่มีความชำนาญในด้านการเกี่ยวข้าวเจ้าของ ฟาร์มข้าวโดยเฉพาะเลยนะคะ ร้านอะไรนะคะคุณแม่ ร้านอะไรนะคะ
พอพืชผลค่ะ
พอพืชผล ครับ
แล้วก็ คุณนายท่านผอเขตบึงกาฬค่ะเกี่ยวข้าวเป็นเหมือนกันค่ะ
ครับ สุดยอดเลยครับ ลูกชาวนาเหมือนกันนะครับ
ลูกชาวนาเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าพ่อกระไซค่ะพ่อเราค่ะ
ครับ
ตอนนี้เรา
หนึ่งสอง
มีกะทิบัดนี้ มีกะทิมีกะทิ
นี่มีกะทินะครับแม่ครัวบอกว่ามีกะทินะครับ นี่สาวๆก็ถ่ายรูปนะครับสาวๆเกี่ยวเป็นไหมเนาะ
อยากเอาให้มันเบิด
มันเดีย
อันท้ายรูปแม่เด้อแม่เกี่ยวกับ
โอ้แรงยังไม่ตกนะครับผู้ใหญ่บ้านเดียวดายนะครับ สุดยอดเลย
แม่เด้อนี่ คุณตรงไหนแม่ไหน
ครับคุณแม่ต้อยกำลังเกี่ยวข้าวนะครับ
อ๋อแม่ทำเป็นค่ะลูกชาวนาเห็นไหมคะ
ครับ
ได้อันเบอร์เริ่มเลย วางด้วย
วาง
พูดแม่ เขาที่ชันเที่ยวแล้วก็ไปพูดเกี่ยวกับมันบางเนี่ยเนาะ
เกี่ยวแล้วกับมัน
ใครกันดับหน้าอยู่
ใครกดดำนะ
สาม
คุณแม่มองกล้องค่ะ
ยิ้มอย่างนี้ ค่ะ พอแล้ว เอาเกี้ยวไปนี่อ้ำ สู้ๆ ต่อไปคุณ แม่
ตอนนี้มาซุมแซวหลัง เกี่ยวข้าวนะครับ มีหมูหันนะครับ โดย น้ำพิทักษ์
หมูหันรสเด็ด
งานหนักไม่เคยฆ่าใคร